ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สมายนะคะ สมายโสระยาจากเดอะสตาร์แปดค่ะ
ครับผม
น้องน่ารักไหมคะ
นะฮะ
อ่าส่งเสียงกรี๊ดให้น้องทีหนึ่งค่ะ
เดอะสตาร์แปดพี่นิ้ง
ใช่
เสียงต้องเพราะอยู่แล้ว
ทีนี้เข้าคำถามนิดหนึ่งว่าน้องรู้สึกไงคะกับการที่รฟมเนี่ยได้จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะปั่นจักรยานรักษาสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
คือจริงๆนะคะ เป็นคนชอบขี่จักรยาน แต่ว่าทุกครั้งที่ขี่เนี่ยเป็นคนกลัวรถไม่กล้าขี่ออกมาข้างนอก
อ๋อค่ะ
คือแบบแล้วเวลาทางโค้งตามถนนนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะเลี้ยวเนี่ยต้องเบรกก่อน
เออ
<laughs> แล้วค่อยๆค่อยๆแบบเอาเท้าถีบไป
อ๋อนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
เดินดีกว่า
เดินดีกว่านะคะ
น้องเขายอมเดินดีกว่านะคะ <laughs> ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีจักรยาน ไม่แล้วคือถ้าแถวเนี้ยคือบ้านอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือถ้ามีก็เหมือนจะช่วยได้เยอะ แล้วก็เหมือนกับเราได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็มาได้เจอคนที่ชอบออกกำลังออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วน้อง
ครับ น้องน้องเฟรมทราบว่าบ้านอยู่แถวนี้
ค่ะ
นะครับต่อไปเนี้ยหลังจากนี้รฟมกำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะใช้พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ตรงนี้
ค่ะ
ให้กับประชาชนได้เข้ามาใช้ในการออกกำลังกายถ้าว่างๆ
ค่ะ
อ๋อ
น้องเฟรมก็อาจจะเชิญเข้ามาด้วยดีไหมฮะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ว่างๆมาแน่นอนค่ะวันนี้จริงๆอยากจะขี่มานะคะ
คราวนี้
พอดีใส่กระโปรงเสียใจมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยว ให้น้องพูดว่าปัจจุบันอยากฝากผลงานอะไรไว้ให้ไว้ให้กับทางพี่ๆ
อ๋อผลงานนะคะ ก็ละครเรื่องล่าสุดนะคะ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องจะร้ายหรือจะรักนะคะ ค่ะ ก็ยังไงติดตามด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีอะไรที่จะให้ทุกคนติดตามกัน แต่ว่าก็ ก็พิธีกรค่ะ สมัยเป็นพิธีกรอยู่ช่อง Act Channel ค่ะ เป็นช่องรายการชื่อรายการว่ารายการ Star Club ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของสมายไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เพลงของพวกเราหลายๆคนนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ชื่อเพลงว่าของสมายนะคะ ชื่อเพลงรอคำว่ารักค่ะ
รอ
แล้วก็อันนี้ก็หลอกนานๆนะคะ ด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวจะพบกับน้องสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะโอเคนะคะโอเค
วันนี้มีศิลปินหลายคนนะฮะเดี๋ยวยังยังพบกับน้องเขาอีกนะน้องเขายังไม่ได้ไปไหนนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่โอเคค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะขอเชิญน้องซีมัทมัทนาวีนะคะจากค่าย อาร์ เอส นะคะ ขอเชิญน้องซีเลยค่ะ